วันนี้จะมาเริ่มเรื่องการวัดมุมนะคะ เป็นการทบทวนอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะไปขึ้นสี่เหลี่ยมนะคะ การวัดมุมเครื่องมือที่จะใช้ก็คือ ไม้โปรแทรกเตอร์แบบครึ่งวงกลม ซึ่งมีแถวบนและแถวล่าง แถวบนจะเริ่มด้านซ้ายมือ 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100 110 120 130 140 150 160 170 และ 180 ส่วนแถวด้านล่างนะคะ จะเริ่มที่ขวามือนะคะ 10 จะเริ่มด้านล่างก็คือ 10 20 30 40 50 60 70 80 90 บนกับล่างตรงกัน 100 110 120 130 140 150 160 170 และ 180 มันจะสวนกันนะคะ ซ้ายไปขวาแถวบนนะคะ ด้านล่างก็คือขวามาซ้ายนะคะ มันมีจุดแบ่งครึ่งก็คือจุด 90 แล้วก็มีเศษของครึ่งวงกลมนะคะ มีเศษพลาสติกใสๆด้านนี้นะคะอ้าวต่อไปเราจะวัดยังไง เราจะวัดยังไง มาดูข้อที่1นะคะ เป็นการทบทวนมุม อ่านว่ามุมนะคะกขค70 องศา 70 องศา ชนิดของมุมก็คือมุมแหลมนะคะ นักเรียนต้องไปท่องตรงนี้ให้ได้นะคะ หน้า 125 ชนิดของมุมกขค70 องศาก็คือเป็นมุมแหลม teacher ให้เทคนิคการสร้างไว้นะคะ เมื่อครั้งที่แล้วว่า อัตโนมัติ 2 ตัวอักษรแรกคือด้านฐานมันกขนะคะกขพอเราขีดเส้นตรงกขยาวตรงนี้พอสมควรเขียนกเขียนขเห็นไหมคะกอยู่ด้านซ้ายมือเราขอยู่ด้านขวามือเรา เสร็จแล้วมุมที่เราจะวัดก็คือมุมที่อยู่ที่มาอยู่ที่มุมขอไข่นะคะ ก็เอาครึ่งวงกลมนะคะเนี่ยมาทาบลงไปที่จุดขอไข่เอามองเห็นไหมคะ อีกรอบนะทาบลงไปเห็นไหมคะ ด้านนี้ทับเห็นไหมคะทับเส้นฐานเห็นไหมคะทับเส้นฐานอยู่ส่วนด้านนี้ไม่ทับนะคะด้านนี้ด้านซ้ายมือเนี่ยทับเส้นฐานเพราะนั้น10องศามันเริ่มที่ด้าน10องศามันเริ่มที่ด้านบน นักเรียนก็ดูเฉพาะด้านบน นับไป70นับไปทีละ10 20 30 40 50 60 70 70นี่เห็นไหมคะมันจะมีขีดเนี่ยยาวๆเห็นไหมคะ70จุดจุดเข้าไว้ เอาครึ่งวงกลมออก แล้วก็นักเรียนก็ขีดแขนของมุมออกไปนะคะอ่ะถ้า teacher ขีดแค่นี้เห็นไหมมันไม่สมดุลกันนะคะระหว่างกขอกับเส้นตรงนี้เป็นจุดคอมันไม่สมดุลกันแขนของมุมเนี่ยสามารถต่อออกไปได้นะคะ โดยที่มุมจะคงเดิมคงที่ไม่เคลื่อนนะคะ เพราะฉะนั้นแขนของมุมดูให้เหมาะสมกขอตรงนี้ก็คือจุดคอควายนะคะ ตรงนี้ก็คือโค้งสวยๆ ตรงนี้ก็คือมุม 70 องศา โอเคไหมคะ เพราะนั้นการอ่านชื่อมุมก็คืออ่านจากล่าง ล่างไปด้านบน ด้านบนลงล่างก็ได้กขค มุมคขกหรือมุมขอมีชื่อ3ชื่อ แต่เวลาที่นักเรียนไปสอบนะคะจริงๆนะคะโตขึ้นไปจริงๆที่ใช้มันใช้แค่ชื่อเดียว นะคะโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นมุมกขคเป็นมุม70องศาก็คือมุมแหลมนั่นเองต่อไปข้อ 2นะคะ ข้อ2มุมกขค120องศามุมกขค120องศาชื่อมุมจะเหมือนกับข้อที่1เลยนะคะเพียงแต่ข้อที่1ที่เจอเอากอไก่อยู่ทางซ้ายขอไข่อยู่ทางขวาส่วนข้อที่2ที่เจอเอากอไก่อยู่ทางขวาเอาขอไข่อยู่ทางซ้ายเห็นไหมคะแต่ว่ามุมที่เราจะวัดก็วัดที่มุมขอนะคะมุมขอเหมือนเดิมเราจุดขออยู่ทางซ้ายแล้วก็เอาครึ่งวงกลมนะคะกึ่งกลางของครึ่งวงกลมมาทาบที่จุดขอเห็นไหมคะที่เชอร์ยกให้ดูเนาะด้านนี้ด้านขวามือมันจะทับเห็นไหมคะทับด้านฐานส่วนด้านนี้จะไม่มีเห็นไหมคะ10องศามันจะเริ่มที่ด้าน10องศามันจะเริ่มที่ด้าน บนขอโทษทีค่ะที่ด้านล่างเราก็จะนับไป120นะ10 20 30ด้านบนไม่ต้องไปสนใจมัน เอาเริ่มใหม่10 20 30 40 50 60 70 80 90บนล่างเท่ากัน100 110 120 120เนี่ยมันจะเป็นขีดยาวๆเนี่ยเห็นไหมคะพี่เจอใช้ไม้ทัดทาบไปเห็นไหมคะทาบให้ตรงกันเนาะเนี่ยเห็นไหมคะ120แล้วก็จุดเข้าไว้แล้วก็เอาครึ่งวงกลมออกแล้วเราก็ขีดแขนมุมนะคะบอกแล้วนะคะแขนของมุมขีดให้สมดุลนะคะให้เหมาะสมอย่าให้ยาวเกินไปอย่าให้สั้นเกินไปเพราะฉะนั้น ที่ขีดออกมานี่กขอตัวอักษรต่อไปก็คือขอควายนะคะตรงนี้ก็คือมุม120องศาซึ่งเป็นมุมป้านมุม120องศาซึ่งเป็นมุมป้านนั่นเอง นะคะเห็นไหมคะโอเคเนาะต่อไปข้อที่3ข้อ3นะคะมุมจชช90องศานะคะ สัญลักษณ์มุมอยู่ตรงกลางตรงตัวชอชิงเพราะฉะนั้น2ตัวอักษรแรกนี่คือด้านฐานเราก็ไปลากจอกับชอนะคะจอกับชอเนี่ยยาวพอสมควรนะคะเสร็จแล้วเอากึ่งกลางของวงกลม ของครึ่งวงกลมมาทาบที่จุดชอ นะคะเสร็จแล้ว10องศามันจะเริ่มที่ด้านบนเห็นไหมคะ เห็นไหมพี่เชยยกให้ดูเห็นไหมคะ10องศาเริ่มที่ด้านบนเพราะฉะนั้นด้านล่างก็ไม่ต้องไปสนใจดูมันดูเฉพาะด้านบนแล้วนับไปให้ได้90นะคะ10 20 30 40 50 60 70 80 90แต่90บนกับล่างนี่เท่ากันก็จุดเข้าไว้นะคะได้และจอชออีกตัวอักษรหนึ่งก็คือชอช้างนะคะตรงนี้ก็คือ90องศานะคะ90องศาเขาเขียนสัญลักษณ์แบบนี้แปลว่าได้และเป็นมุม90องศาซึ่งเป็นมุมฉากนักเรียนก็ไม่ต้องเขียน90แล้วนะคะสัญลักษณ์นี้แปลว่า90องศานะคะโอเคข้อ4นะคะเราจะมาสร้างมุมจชช 300 องศาซึ่งเป็นมุมกลับนะคะ ชื่อจะชื่อเดียวกับข้อที่ 3 ก็คือจชชแต่ข้อที่ 3 เป็นมุมฉาก ส่วนข้อที่ 4 จะเป็นมุมกลับนะคะ มุมกลับเราจะมีวิธีคิดก็คือ ใช้มุมกลมก็คือ 360 องศานะคะ ลบด้วยมุมกลับที่เราจะสร้าง 300 องศา เพราะฉะนั้นที่เหลือคือ 60 องศานะคะ วิธีการของเราก็คือนะคะ ลากเส้นตรง เส้นตรงจอฉอสองตัวอักษรแรกจอฉอยาวพอสมควร เสร็จแล้วเราจะใช้ครึ่งวงกลมนะคะ ครึ่งวงกลม แทนที่เราจะวัดทางด้านซ้ายหรือด้านขวาโดยเอาครึ่งวงกลมไว้ด้านบน ในกรณีที่เป็นมุมกลับ ในกรณีที่เป็นมุมกลับ เราจะเอาครึ่งวงกลมนะคะ กลับหัวไว้ด้านล่างนะคะ กลับหัวไว้ด้านล่างเห็นไหมคะเนี่ยแล้วก็มานับเท่าไหร่นับ 60 องศานะคะ ตามที่เราคิดเข้าไว้ตรงนี้นะคะ เราจะสร้างมุมกลับ 30 แต่เราจะไม่มานับโทษทีเราจะมาสร้างมุมกลับ 300 องศา แทนที่เรามานับ 300 เราไม่นับ เราจะนับแค่มุมแหลมที่เหลือก็คือ 60 นะคะ 10 องศามันเริ่มที่ด้านล่างเราก็นับ 10 20 30 40 50 60 ก็จุดเข้าไว้ ตรงนี้ 60 นี่คือมุมแหลมนะคะ ส่วนมุมที่ได้ตรงนี้อัตโนมัติมันคือมุมกลับที่โจทย์ต้องการให้เราสร้างก็คือมุมกลับ 300 องศานั่นเองนะคะ หรืออีกวิธีหนึ่ง หรืออีกหนึ่งวิธีก็คือนักเรียนก็ลากจอกับฉอเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ใช้ครึ่งวงกลมนะกลับมาด้านล่าง ทีนี้ถ้า teacher เอาไม้บรรทัดทาบลงไปตรงนี้นะคะทาบดูให้ดีเนาะทาบลงไปหนึ่งตรงนี้คือมุมตรง ถ้าลากมาแบบนี้นะคะ คือมุมตรง มุมตรงนี่180 องศาถูกต้องไหมมุมตรงลากต่อมานี่คือ 180 องศานะคะ วิธีนี้ถ้าใครได้ก็เอาไปใช้นะคะ 180 องศา แล้วก็นับต่อไปเลยนะคะ 10 องศาเริ่มด้านบนใช่ไหมตรงนี้เป็นมุมตรงแล้ว180ก็เป็น 190 200 210 220 230 240 250 260 270 280 290 และ 300 เห็นไหมคะ มันไม่มีตัวเลขว่า 300 ค่ะ แต่เราต้องนับเอาเองด้วยความเข้าใจนะคะ โดยการต่ออีกหนึ่งรอบค่ะ โดยการต่อ ถ้าครูทาบลงไปตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือมุมตรงก็คือ 180 องศา ทีนี้ 10 องศา มันเริ่มด้านบนเราก็นับต่อจาก 180 องศา ซึ่งเป็นมุมตรงก็ไป 180 190 200 210 220 230 240 250 260 270 280 290 และ 300 มันไม่มีตัวเลข 300 นะคะ เราต้องนับเอาเอง เพราะฉะนั้นมุมกลับตรงนี้ก็คือมุม 300 องศานั่นเอง หรือเราจะสร้างมุมแหลม 60 ที่เหลือก็คืออัตโนมัติก็คือมุมกลับ 300 องศาก็ได้ ได้ 2 วิธีนะคะ นักเรียนคนไหนที่ได้ 2 วิธีก็คือยอดเยี่ยมนะคะ เอาไปใช้ได้เลยทั้ง 2 วิธีนะคะ นะนักเรียนไปทบทวนให้ดีส่วนก่อนที่เราจะจบในเรื่องนี้นะคะ ที่จะทบทวนให้ก็คือในเรื่องของการใช้ครึ่งวงกลม เวลาทาบลงไปที่มุมด้านซ้ายหรือมุมด้านขวานะคะ วิธีดูก็คือดูว่า 10 องศามันเริ่มด้านไหนนะคะ 10 องศามันเริ่มด้านไหน เราก็จะเริ่มด้านนั้น ถ้ามันเริ่มด้านบนเราก็ดูแถวบน ถ้ามันเริ่มด้านล่างเราก็ดูแถวล่าง โอเคไหมคะ นี่คือการสร้างมุมด้วยครึ่งวงกลม ส่วนนะคะคาบต่อไปเราน่าจะไปพบกับเรื่องของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ พอหมดคาบปุ๊บนักเรียนก็ไปทบทวนนะคะเดิมๆที่เราได้เรียนกันมานะคะ เป็นความรู้เดิมของเรานะคะ พบกันใหม่ในเรื่องต่อไปก็คือรูปสี่เหลี่ยมนะคะ สวัสดีค่ะ